รถไว้ไกลมาก
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่
ต้องเดินทางไกลด้วย
วัดนาหนองนะครับซึ่งเป็นงานบุญ
นะครับเพราะนั้น ต้องกราบขออภัยนะครับ
ทอดกฐินนะครับวัดนาหนองครับก็มี ร้านค้ามากมายครับที่มาร่วมงานบุญ ก็ วัดสวยครับทำซุ้มนะครับต้อนรับ พี่น้องที่มาร่วมงานบุญทอดกฐินครับแต่ละร้านนะครับ มีร้านค้า ก็ พามาชมบรรยากาศนะกฐินวัดนาหนองครับ
และประกาศ
จังหวัดราชบุรี
เพราะนั้นรบกวนนะครับคณะกรรมการวัดท่านรองมนัสไอเน อนันต์ต้อย แล้วก็ท่านใดที่คุมเรื่องถุงดำเรื่องถุงขยะนะครับรบกวนนะครับรบกวนเอาถุงมาเพิ่มด่วนเลยนะครับเพราะงั้นมันจะล้นพอล้นแล้วมันก็จะโล่พอโล่แล้วมันก็จะหก พอหกแล้วแต่นี้แหละ <laughs> นะ